สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตู้เย็นโตชิบ้าครับ รุ่น GR-RT สี่หนึ่งหก นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ มีทั้งหมด สอง ประตู เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ จะมีช่องด้านบนกับช่องด้านล่างนะครับ ช่องด้านบนเนี่ยจะเป็นช่อง freeze นะครับ จะมีกระจกนิรภัยให้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีทำความเย็นไว้แช่น้ำแข็งอะไรพวกนี้ได้ครับ ส่วนช่องด้านล่างเนี่ย จะเป็น จะมีช่องพวกแช่เนื้ออาหารนะครับ แล้วก็ช่องแช่ผัก ส่วนตัวนี้เป็นรูลมนะครับ Air Flow นะครับ ให้ลมจากเครื่องออกมาด้านหน้าให้ถึงอาหารแล้วก็พวกน้ำเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนที่ประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพวกช่องเก็บเครื่องสำอางนะครับ ครีมครีมอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ ก็เก็บตรงนี้ได้ ในส่วนของด้านชั้นประตูด้านล่างนะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่เนื้ออาหารนะครับ แล้วก็สำหรับใส่ผักนะครับ แล้วก็จะมีกระจกนิรภัยนะครับ ให้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับ และกระจกนิรภัยเนี่ยก็สามารถวางสลับได้ครับ มันจะมีล็อกด้านล่างอยู่อีกล็อกนึงครับ ก็สามารถสลับได้ตามความต้องการนะครับ แล้วภายในเนี่ยก็จะมี ตัวดับกลิ่นนะครับ เพื่อเป็นดับกลิ่นอาหารให้ตู้เย็นเนี่ยเราหอมตลอดเวลานะครับ ไม่มีกลิ่น ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ มีทั้งหมดสี่ระดับ ส่วนที่ภายในครับจะมีชุดกำจัดกลิ่นนะครับ ซึ่งเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเราก็จะหมุนทวนเข็มเป็นการปลดออกนะครับ นี่ครับก็จะมีแผ่นกำจัดกลิ่นให้เรานะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็ดูล็อกดีๆ แล้วเราก็หมุนเข้า มันจะดังเข้าล็อกพอดีปึ๊กนะครับ ก็จะเรียบร้อยไปอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้ครับจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างกับตู้เย็นนะครับ เวลาตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ปุ่มปรับอุณหภูมิภายในตู้เย็นนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ เป็น Cool Mid Cooler นะครับ แล้วก็ Super Cool นะครับ ทุกครั้งที่เรากดจะกดเนี่ย เราก็ต้องกดปลดล็อกนะครับ นี่ครับบนปุ่มนี้ แล้วไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็เรียกระดับที่เราต้องการได้เลย อย่างผมต้องการ Super Cool ก็ กดนี้ครับ